เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ก็จะมาเยี่ยเอ่อยำไก่เมืองเจ้า เอามาพอส่วนผสมเนาะว่ายำไก่เมืองมีอะหยังพ้อง นี่เจ้า อันนี้ต้มไว้ละเจ้า ต้มไก่ไว้ละวันนี้สามชิ้นเอง แล้วก็มี อ่าเครื่อง ผักโรยหน้าเนาะ ก็จะมีหอมด่วน ต้นหอมผักชีเจ้าแล้วก็ เอ่อผักไผ่หรือผักแพรวอะเนาะ แล้วก็ผักชีฝรั่งเจ้า และที่สำคัญที่สุดก็คืออัน นี่เจ้า พริกลาบเหนือของแม่น้อยเอี่ยเจ้า อันนี้เราจะมาผสมกันละ เดี๋ยวกำเดียวผสมแล้วจะฮื้อพอแหมกำเนาะเจ้า เจ้าเดี๋ยวมาพอ พอแล้วจะลำก็ <laughs> นี่แหละเจ้าเรากำลังจะใส่ พริกลาบแม่น้อยเนาะ ใส่ไปจ้อนหนึ่งเลยจะได้แซ่บๆลำๆรสชาติเข้มข้นเจ้า ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ กระเทียมเจียวเจ้า อืม จิ้มพอเหรอ อืม รสชาติกลมกล่อมขนาด เอาหน่อย ใส่พริกหน่อยอ่า แซ่บเจ้า ลำลำอะใส่น้ำปลาแค่น้อย น้ำปลาที่ปรส อ่า ที่นี่มาใส่ผักโรยเลยเจ้า คนให้เข้ากัน เนี่ยผักโรยเจ้า หอมด่วนผักไผ่ ต้นหอมผักชี เนี่ยเจ้าเสร็จแล้วยำไก่เมือง สุดยอด ล้ำขนาดเลยเจ้า ใส่กระเทียมเจียวตุย เฮ้ย ปี้น้องเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นเจ้า <laughs> มาเก็บสตรอเบอรี่กั๋นเจ้าปี้ สตรอเบอรี่งามขนาดเลย <laughs> นี่เป๋นสวนผักเจ้า มีสะป๊ะเลย ต้นหอมผักชี ผักกาดเจ้า นี่บะแตงก่ำลังจะออกดอกละ แล้วก็มี เอ่อ หอมด้วนเนาะ เปิ้นฮ้องว่าหอมด้วนบ้านเฮา แล้วก็ มะเขือส้มเจ้า นี่ นี่มาผ่อสตรอเบอรี่เจ้า สตรอเบอรี่ ก่ำลังงามเลยเจ้า โอ้ <laughs> เกือบเหยียบเลย นี่เจ้า อืม มีบ่กี่ต้นเอง แต่ออกลูกดกขนาดเลย นี่เจ้า <laughs> เหมาะขนาด ค่ะ สวัสดีเจ้า เจ้าเนี่ยวันนี้เฮามาเยียะ อ่า ไก่เมือง ยำไก่เมืองเหรอเจ้า น่ากิ๋นขนาดเลย เนี่ยเจ้า แล้วก็มีข้าวนึ่งตวยเจ้า ข้าวนึ่ง ข้าวก่ำบ้านเฮาอะเจ้า วันนี้จะมาจิ้มผ่อละเจ้าว่าจะลำก่อ <laughs> อืม ลำขนาดเจ้า หอมพริกลาบเจ้า ช่วยติดตามเพจตวยนะเจ้า กดไลก์กดแชร์หื้อตวยเจ้า <laughs> แล้วจะมาเยียะกับข้าวหื้อผ่อแหมใหม่เนาะ ขอบคุณเจ้า ปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า ขอบคุณเจ้า